ครับ วันนี้จะมา ติดตั้ง รีโมทเครื่องนี้นะครับ ประมาณ 14 นิ้วครับ 14 นิ้วครับวันนี้ครับ ติดตั้งรีโมทครับ 14 นิ้วครับ ครับ เป็นใหม่ 14 นิ้วมันจะเล็กนะครับนี่ครับ เล็กกว่าไอ้ 16 นะครับ
หรือเปล่า
เนี่ยครับมัน14 นิ้วครับ ตัวนี้16นะครับตัวนี้ครับ16 นิ้วนี่มันจะใหญ่กว่านะครับนี่ครับ ถ้าใครซื้อตัวนี้มาดัดแปลงก็น่าจะได้นะครับตัวเนี้ย โอ้ไอ มอเตอร์ใส่ได้นะครับ เนี่ยครับมอเตอร์เท่ามาใส่ตัวใหม่นะครับอันนี้16 นิ้วนะครับ ได้เลยนะครับเนี่ย แกะเฟืองนี่ออกนะครับ แล้วมอเตอร์ยัดใส่ได้นะครับนี่ครับ ยัดใส่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น14 นิ้วนี่รู้สึกว่ามันเล็กไปครับเนี่ย ยัดไม่ค่อยได้ครับ วัดดูได้ห่างประมาณ2 มิลนะครับ แต่ดันเข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องแกะดูนะครับ ผมจะทดลองแกะดูถ้าไม่ได้ผมจะเอาตัวนี้ใส่นะครับ ตัวนี้แน่นอนเลยครับตัวนี้ที่ผมทำมานะครับ ตัวนี้แน่นอนนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ เป๊ะเลยครับ แต่กระโหลกนี่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เล็กไปครับ โหลกนี่มันสั้นไปนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ครับ แต่ถ้าตัวนี้ใส่ได้ก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะทดลองเล็กๆใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ ครับต่อเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับนี่ครับ ตัวนี้มาทำมานะครับ เจ๋งเลยครับนี่ครับ ติดตั้งรีโมทเลยนะครับ นี่ครับจากเฟืองเป็นมอเตอร์นะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เอา C ใส่ตรงนี้ครับ เก็บ C ได้ เงียบสนิทครับจากเฟืองครับ จากเฟืองเป็นแบบนี้นะครับ นี่ชิดนิดเดียวนะครับเป็น14นิ้วครับถ้า16มันจะยาวนะครับตรงนี้ โอเคนะครับติดตั้งรีโมทต่อครับ ส่วนฝาครอบของมัน14นิ้วมันจะใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้มัน ยื่นออกมานะครับ ครับมันจะขาดนิดนึงครับ ถ้าเป็น16นิ้วนี่มันจะพอดีนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เขาซื้อมาใส่เองครับตัวนี้ครับ เอา14นิ้วใส่ไปก่อนครับ ตัวนี้นะครับ ของมันจะสั้นนะครับ มันจะสั้น พอใส่เฟืองแล้วมันก็ขาดไปนิดหนึ่งครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาซื้อใส่ครับผม ส่วนอันนี้เรามัดทีหลังนะครับนี่ครับ ใส่ไปแล้วก็ปากกาเมจิกมัดนะครับ นี่จะได้ตรงลงนะครับ นี่ ปากกาเมจิกมัดไปเลยครับ ให้มันตรงกันนะครับปากกาเมจิกมัดก็เสร็จแล้วครับ ครับ จะเช็คไอ้ สายไฟเข้าเส้นไหนนะครับต้องเช็คเข้าด้านนี้นะครับ เช็คด้านนี้นะครับ จับข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จับข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่ครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จับข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็เช็คครับสายไฟเข้าเส้นไหนครับ ไฟเข้าเส้นไหน สายไฟเข้าเส้นไหนนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
ออกจะใส่ไปตรงนี่มันก็ไหลออกคืน
นี่ครับสายไฟเส้นนี้มันดังเต๊ดครับ เตอร์ลองนะครับครับ ครับเตอร์ลองครับ นี่ครับโอ้มันนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ รู้ว่าสายไฟเข้าเส้นนี้นะครับ รู้ว่าสายไฟเข้าเส้นนี้นะครับ ไฟเข้าเส้นนี้ก็ ต่อได้เลยครับ นี่ครับ เส้นนี้นะครับไม่ใช่สีแดงนะครับสีเทานี่นะครับไฟเข้า แล้วก็เอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ครับต่อกับไฟนี่นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ลากไปต่อตรงรีโมทนะครับข้างล่างนะครับ โอเคครับไปดูกัน ครับสายไฟเข้าเส้นนี้แล้วก็มาประกบเส้นหนึ่งนะครับนี่ครับ ประกบอย่างนี้เลยนะครับ พ่วงกับสีเขียวนะครับ กีนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เหน็บไปตรงนี้ได้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่เกะกะครับ เส้นนี้ก็ไปเข้ารีโมทนะครับเส้นนี้ครับ รีโมทข้างล่างนะครับ ใช้รีโมทรุ่นนี้นะครับ นี่ครับแกะมาเลยครับ นี่ครับ เส้นนี้จะมาเข้าตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะเข้าตรงนี้นะครับที่เขียนสวิตช์นี่ครับ นี่ครับ สายนี่ครับใส่ตรงนี้นะครับ สายไฟเข้ากันเหมือนเดิมครับ Common Line 2จุดนี่จุดเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เข้าตัวสายนะครับตัวนี้ครับ ส่วนนี้ก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับประกอบกัน <laughs> ผมเจ้าของเสร็จไปหมดแล้ว
เต็มบ้านเนี่ยของของนะ
เต็มบ้าน นี่ครับลองดูสาย
ในทางรถ
สายมานี่นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้ว ตัดมาก็ได้ยาวไป นี้ก็ได้ครับนี่ยาวไปนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ
เอ๊ะตาไม่รู้หรอก
ไฟก็เสร็จแล้ว ลอย ครับส่วนตัวนี้นะครับอ๋อติดตั้งรีโมท
อันนี้เป็นไร
นี่นะครับอันนี้เราจะเข้าสายคอมมอนนะครับ นี่ครับสายไฟเข้าเส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ อีกเส้นหนึ่งก็เข้าตรงสวิตช์นะครับ เส้นหนึ่งก็เรียกว่าเข้าตรงนี้นะครับ สายคอมมอนนะครับสายคอมมอนตัวนี้นะครับเข้าตรงนี้นะครับ อีกเส้นนี้ก็เข้าตรงนี้นะครับเส้นนี้นะครับ อีกเบอร์นี้ก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ ส่วนเส้นนี้ก็เข้าไอ้ สวิตช์สายนะครับ สายตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะปักกีหมดเลยนะครับปักกีหมดครับ ครับมาดูการต่อละเอียดเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสีขาวกับคอมมอนนี่เส้นไหนเส้นหนึ่งก็ได้ครับ ไม่จำเป็นนะครับตรงนี้นะครับ ก็ปอกนะครับ ปอกเส้นใดเส้นหนึ่ง นี่ครับเส้นใดก็ได้นะครับ เป็นสายคอมมอนไปนะครับ คู่กับสีขาวนะครับไฟเข้านะครับ นี่นะครับ ใส่ในนิดหนึ่งนะครับ ใส่ น้ำยานิดหนึ่งนะครับ ชุบน้ำยาไปเลยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับที่เขียนคอมมอนกับ N นี่นะครับตัวเดียวกันนะครับ เส้นนี้นะครับตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะปักเกียร์อันเดียวก็พอนะครับปักเกียร์ตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ กีตัวเดียวก็ได้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ครับจุดเดียวกันนะครับตรงกลางนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ จุดเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ อีกเส้นหนึ่งนี่ก็มาใส่ตรงนี้นะครับตรงลายนี่นะครับ เขียนว่าลายนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับลายตรงนี้นะครับ ชุบน้ำยานิดหนึ่งก่อนนะครับ ครับชุบน้ำยานิดหนึ่งนะครับเส้นนี้นะครับ นี่ครับ ชุบน้ำยานิดหนึ่ง ชุบใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ส่วนเบอร์นะครับ เบอร์นะครับ เบอร์ก็เบอร์1เบอร์2เบอร์3สีดำเบอร์1ครับ สีนี้เบอร์2นะครับ สีแดงเบอร์3นะครับ อันนี้ก็ สวิงสายนะครับ ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวิงสายตัวล่างสุดนะครับ ตัวล่างสุดนะครับ ชุบน้ำยาเลยนะครับ อย่าลืมชุบน้ำยานะครับจะติดดีนะครับ นี่ครับ ใส่เบอร์สุดท้ายนี่นะครับ นี่ครับเบอร์สุดท้ายครับเบอร์นี้ครับ สวิงครับเขาเรียกว่าสวิง นี่ครับ รอยนะครับสวิงนะครับ นี่ก็เบอร์1บอกเบอร์1สีดำนะครับเบอร์1สีดำนี่ครับ เบอร์สีดำก็ใส่ไปเลยครับ อย่าลืมชุบน้ำยาด้วยนะครับ ชุบน้ำยาตลอดนะครับ ชุบน้ำยาตลอดนะครับ แต้มตรงนี้หน่อยครับ เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มันติดกันนะครับนี่ครับ ถ้ากลัวมันติดกันก็ ปักกี้ใหม่ก็ได้นะครับ นี่ครับปักกี้นิดนึง แค่นี้ก็ได้นะครับ บอกว่าเบอร์2 2สีนี้นะครับเบอร์2ครับ นี่เบอร์2ครับ นี่นะครับ น้ำยาทุกครั้งนะครับ ติดดีนะครับ สองนี่นะครับ ครับเบอร์2ครับ นี่เบอร์3นะครับสีแดงเบอร์3นะครับไฮนะครับ แดงเบอร์3นะครับสีแดงเบอร์3ครับ แดงเบอร์3นี่นะครับ นิดนะครับ เบอร์3นี่นะครับ หนีไปเรื่อยๆ ร้อยครับ สีแดงเบอร์3ครับ ร้อยนะครับ สวิงครับเข้าตัวนี้ครับ เบอร์ดำเบอร์1ครับ เทาเบอร์2แดงเบอร์3นะครับ สาย common นะครับ common เส้นนี้นะครับ เดี๋ยวปลั๊กกี้ให้มันสวยๆกันครับมันยังไม่สวยครับ มันสวยๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับสวยแล้วครับ ทีนี้ก็มาทดลองดูนะครับรีโมทครับ ต้องใส่ฐานด้วยนะครับรีโมทนะครับ วางตรงนี้ก่อนนะครับ วางตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับใส่ฐานกันนะครับใส่ฐานรีโมทก่อนครับ ครับมาทดลองเลยครับเสียบปลั๊กเลยนะครับ ลองติดนะครับ เปิดตัวนี้นะครับ on off ครับ นี่ใช้ได้ครับ นะครับก็1ครับ2ครับ3ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้สวิงนะครับตัวนี้สวิง ได้สวิงได้ปกตินะครับ สวิงได้ปกติครับ ตัวนี้ off นะครับ นี่ครับปิดครับ นี่ปิดนะครับ ตัวนี้เปิดนะครับ นะครับ
โยนไปเลยหนูโยนไปเลยเขาไม่อยู่
นะครับ
เขาเดี๋ยวเขาโอนโทรไปเลย
ครับ แสดงว่าสวิตช์มันสลับกันนะครับรู้สึกว่าเบอร์3มันอ่อนนะครับ เบอร์1มันแรงนะครับเดี๋ยวสลับสายก็ได้ครับ นะครับ นี่เบอร์3รู้สึกอ่อนๆก็ได้สลับสายได้ นะ ออฟนะครับ เปิดเบอร์1เบอร์1กลายเป็นแรงนี่สลับสายครับ2เบอร์3อ๋อเดี๋ยวสลับสายก็จบแล้วครับ สวิงครับนี่ สวิงครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับออฟก่อนนะครับ
ต้องใช้กาวด้วยไหม
สลับสายก่อนครับ ครับสลับสายแล้วทดลองดูนะครับ เบอร์ 1
มาจากเชียงใหม่เนี่ยอะไรมันอยู่เนี่ยท่อ PVC
ใช้ได้นะเนี่ย
เออ
เบอร์2แรงขึ้นแล้วครับ
มาจากเชียงใหม่
เบอร์3แรงขึ้นแล้วครับสรุปแล้วสลับสายครับ เบอร์1เป็นเบอร์3เบอร์3เป็นเบอร์1ครับ <coughs> ว่า <coughs> วงจรมันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคครับ
อะไรหมดเว้ยเก็บรองเท้าเลี้ยงเลยเร็วเด็กๆ
เขาก็ต่อตามสายนะครับเบอร์1เบอร์3เบอร์1เบอร์ดำครับ เบอร์2เทาครับเบอร์3สีแดงครับ สรุปเบอร์3กลายเป็นสี เบอร์1เฉยเลยครับ สวิงครับสวิง นั่นได้ครับได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จากเฟืองเป็นมอเตอร์ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ จากเฟืองเป็นมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับครับมีเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็จากเฟืองเป็นมอเตอร์เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับสวิงเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห16 นิ้วยังแรงเลยนะครับ เห็นไหมครับ จากเฟืองเป็นมอเตอร์ได้นะครับเนี่ยทำขาขึ้นมาครับ โป๊ะเลยครับ เครื่องนี้เพื่อนเอาให้ครับ16 นิ้วครับ ยอดครับ ครับ เตยครับนี่ครับ ฝาครอบก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ประกอบกันก่อนนะครับ ตัวไอ้ <coughs> เซ็นเซอร์รีโมทนี่เราเอากาวตัวนี้ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีปืนกาวก็ตัวนี้ใส่ได้นะลนไฟอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับลนไฟได้นะครับ ครับลนไฟเลยครับ นี่ครับ ก็แย่ลงไปเลยครับ นี่ครับติดเลยครับ แน่นปึ๊กเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ครับแค่นี้นะครับแน่นปึ๊กเลยนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งก็ยังได้นะครับ รอบก็ใส่ครับปึ๊ก นี่ครับแน่นปึ๊กครับ แน่นปึ๊กเลยครับ ก็จะอยู่แล้วนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ12 นิ้วมันเข้าไม่สุดนะครับ ซื้อกระโหลกมาใส่ก็สุดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ